นี่คือไหลบัวนะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวจะเอาหั่น เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ชวนทำนะคะ แกงเหลืองนะคะ แกงเหลืองไหลบัวกับกุ้งนะคะ มาดูกันตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาเครื่องแกงกับกะปิใส่นะคะ อันนี้กะปิหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ เครื่องแกงสองช้อนพูนๆนะคะ ใส่ลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน เอาไหลบัวที่เราเตรียมนะคะ ล้างล้างสะอาดใส่ลงไปนะคะ <coughs> เพิ่มเครื่องปรุงนะคะ เติมเกลือไปปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนน้ำตาลนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนนะคะ น้ำมะนาวประมาณสี่ช้อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ ใส่กุ้งเลยนะคะ